ลองวิ่งหนีไป ซ่อนไม่ได้หรอกพอเราจะหาเดี๋ยวเราก็เจอลองวิ่งหนีไปแต่ก็ซ่อนไม่ได้พอเราจะหาเดี๋ยวเราก็เจอวิ่งหนีไป แกลองดู แกนี่ได้แต่แกซ่อนไม่ได้ วิ่งหนีไป
พูดหน่อยละกันนะครับ
แกลองดู
ก็เราจะมาสอนโหลด
แกนี่ได้แต่แก
Among Us Pro นะครับ
ซ่อนไม่ได้
ก็นะครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่า Among Us มีตัวเลขกับตัวใหญ่ เนี่ยครับ ถ้าคุณอยากได้เวอร์ชันล่าสุด ให้ กดตรงนี้ ย้ำนะครับเวอร์ชันล่าสุด ให้ Among Us มีหลายเวอร์ชันมากครับ โอ้โหค้างเลย นะ ก็ ให้เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ
ฉันได้ยินเสียงมันก็แค่เสียงหนูฉันใครในข้อมือฉันเห็นแค่แสงไฟฉันรู้มีคนตรงนั้นก็ไม่เห็นจะมีใครนะฉันไม่ได้ไม่เชื่อฉันฉันว่ามันก็จริงมันก็แค่คืนนึงแต่ฉันได้ยินเสียงก็เป็นน้องนะฉันต้องไปดูหน่อยละ
นี่คือ เวอร์ชันล่าสุดครับ หลอกลวง มันคืออะไรไม่รู้ครับแต่ก็ กดโหลดไปเลย อันสำหรับใครที่โหลดอันอื่นไปแล้ว ถ้าอยากโหลดอันนี้ต้องดู
ฉันไม่อยู่ละ เสียงอะไร
โฆษณานะครับ เดี๋ยวขอตัดนะครับ
คนนั้น ฉันต้องอยู่ในความไม่ได้ฝันและอยู่ฉันไม่ได้แล้วฉันบอกเลยฉันจะไม่กลับไปที่เวทีฉันคิดไว้แล้วงั้นเราไป say hi กับเพื่อนใหม่กัน
โอเคครับ กด ลองอีกครั้งบางอันมันจะเป็นดาวน์โหลดเลยครับ ก็กดไป อ้าอะไรเนี่ยโอเค นะครับ ก็ใครอยากรู้ว่า ไอตัวเนี่ย ที่ผมแบบ เออมันทำ ที่มันเป็นหน้าจออ่ะเออ ให้โหลดอันนี้มา Play Store ครับ นี่ก็ไปดูจากของ แดนซ์แซน ก็ได้ครับ ช่อง แดนซ์แซน เดี๋ยวช่อง แดนซ์แซน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างใต้คลิป
ฉันเข้าใจฉันคิดถูก
ขอโทษที่มีเสียงไฟในแอปเฟรดี้ภาค
เธอคิดว่าอะไร จะ
ห้านะครับ
นายตรงนี้
อะไรก็ได้ครับ
ไปบอกรู้สึกว่านายต้อง
นี่ครับ
ระวังอีกสักนิดหนึ่งบนบนและฉัน ช่างเถอะ
นี่ครับ
มันไม่จำเป็น เรา
ผมจะขอ
ต้องการเปลี่ยนใช้งานพวกเราแต่เราจะไม่ให้เป็นแบบนั้น
นี่ครับผมใช้วิธีนี้
ในทุกคืนมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแต่เราจะทำทำให้มันแปรเปลี่ยน
อืม สำหรับคนที่ไม่รู้
เราจะทำ
ออกได้นะครับนี่
ทำให้มันแปรเปลี่ยน เราจะทำ ทำให้มันแปรเปลี่ยน
เดี๋ยวให้ดูจอใหญ่เลยนะกันนะครับ
เราจะทำ ทำให้มันแป เปลี่ยน เราจะทำ ทำให้มันแปรเปลี่ยน
โอเค ผมขอปิดเพลงแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะเป็น Among Us Among Us ครับ ก็ไม่มีใครดูเลย ก็วันนี้แค่จะมาบอกแค่นี้แหละครับ นะ ก็บ๊ายบาย